สวัสดีค่ะครูดานิดานิ SOAP Expert นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิดานิ SOAP Expert นะคะ วันนี้นะคะครูดานิจะตอบคำถามสำหรับแฟนๆนะคะ ที่ถามครูดานิเข้ามานะคะคำถามนั้นเป็นอะไรเรามาดูกันนะคะ เรามาเลือกกันนะคะครูดานิจะไม่นะคะรักพี่หรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ เอ่อไม่ ทำให้ใครน้อยเนื้อต่ำใจครูดานิจะตอบคำถามด้วยความยุติธรรมนะคะครูดานิจะใช้วิธีการจับขึ้นมานะคะครูดานิเอาคำถามทุกคำถามนะคะ จากทุกจังหวัดเลยนะคะ ที่ถามครูดานิเข้ามานะคะ เอามาใส่ในกล่องนี้กล่องนี้คือกล่องที่นะคะ อะไรก็ตามที่อยู่ในกล่องนี้มันจะเป็นจริงเสมอ ฉะนั้นทุกคำถามที่คุณถามนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถามครูดานิเข้ามาครูดานิเอามาใส่ในกล่องนี้นะคะ แล้วก็มาหยิบขึ้นมาตอบนะคะ ฉะนั้นนะคะคำถามใครมาก่อนใครมาทีหลังนะคะครูดานิไม่รู้นะคะ แล้วแต่ดวงกันไปเลยนะคะครูดานิจะหยิบขึ้นมาแล้วนะคะว่าเป็นของจังหวัดไหนเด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 นนะคะ เป็นของคนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ <laughs> นครสวรรค์นะคะของคุณพัฒค่ะนะคะ คุณพัฒจากนครสวรรค์ถามครูดานิเข้ามาว่า ครูดานิคะหนูทำสบู่ออกมาแล้ว หนูทำสบู่ออกมาแล้วเนี่ยมันมีปัญหานะคะทำไมมันไม่เป็นสบู่โซดาไฟมีมีการหมดอายุไหมคะ นะเขาสงสัยค่ะว่าว่าเขาทำสบู่ออกมาแล้วเนี่ยเขาการทำสบู่อะค่ะมันมีส่วนผสมของโซดาไฟ แล้วโซดาไฟที่ใช้อะมันมีหมดอายุหรือเปล่า นะขอบคุณคำถามจากคุณพัฒนะคะ จากนครสวรรค์มากเลยนะคะ ที่ถามคำถามที่มีประโยชน์มานะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าโซดาไฟมันมีหมดอายุหรือเปล่านะคะครูดานี้ขอตอบแบบนี้นะคะ โซดาไฟมีวันหมดอายุค่ะนะคะ โซดาไฟที่ใช้ในการทำสบู่นะคะ สมัยนี้เขาจะใช้โซดาไฟที่เป็นเขาเรียกว่าโซดาไฟเขาเรียกว่าอะไรโซดาไฟแบบแบบเกล็ดนะคะกับโซดาไฟแบบไข่มุกนะคะ ถ้าโซดาไฟแบบเกล็ดนะคะ ก็จะเป็นโซดาไฟที่เขาเอามาเทในท่อน้ำทิ้งนะคะ เขาจะมีขายที่ตามเอ่อร้านขายพวกเครื่องก่อสร้างนะคะ ถ้าคุณไปซื้อโซดาไฟที่เขาขายร้านก่อสร้างที่เขาขายพวกอิฐหินปูนทรายพวกนี้เอามาทำสบู่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่คุณจะเสี่ยงเจอโซดาไฟที่หมดอายุค่ะ โซดาไฟที่หมดอายุเราจะดูได้อย่างไรนะคะเวลาเอาเราเอาโซดาไฟเนี่ยไปละลายกับน้ำเนี่ยโซดาไฟถ้าเผื่อมันไม่หมดอายุอ่ะเวลาเราไปละลายกับน้ำมันจะฟู่ร้อนขึ้นใช่ไหมคะอุณหภูมิความร้อนมันจะสูงขึ้นจนถึงเก้าสิบหรือร้อยองศาเลยแต่ถ้าโซดาไฟที่หมดอายุอะค่ะมันจะร้อนแค่ประมาณสี่สิบห้าหรือห้าสิบองศามันจะไม่ขึ้นสูงไปเจ็ดสิบห้า แปดสิบหรือเก้าสิบนะคะนั่นแหละค่ะคือโซดาไฟที่หมดอายุนะคะฉะนั้นเวลาคุณไปเลือกซื้อโซดาไฟนะคะคุณจะซื้อโซดาไฟไข่มุกก็ได้หรือโซดาไฟแบบเกล็ดก็ได้มันใช้ได้หมดเลยแต่คุณเลือกร้านที่เขาสามารถคือเขาขายโซดาไฟแล้วโซดาไฟมันมีการแบบขายออกไปเรื่อยๆอะค่ะพอโซดาไฟมันขายออกไปเรื่อยๆนะคะเขาก็จะซื้อล็อตใหม่เข้ามาค่ะล็อตใหม่เข้ามานี่การหมดอายุมันก็จะไม่มีนะคะฉะนั้นถ้าคุณนะคะไปซื้อโซดาไฟที่ร้านขายพวกเครื่องวัสดุก่อสร้างอะค่ะร้านวัสดุก่อสร้างอะค่ะ การที่เขาขายโซดาไฟอะโอกาสในการขายโซดาไฟอะมันน้อยฉะนั้น โอกาสที่โซดาไฟจากร้านพวกนี้มันจะหมดอายุมันสูงมากเลยนะคะฉะนั้นสิ่งที่ครูดานิจะแนะนำก็คืออย่าไปซื้อโซดาไฟที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างค่ะคุณควรซื้อโซดาไฟที่เขาขายพวกเอ่อ แหล่งที่เขาขายเกี่ยวกับทำสบู่เช่นร้านขายวัสดุเคมีภัณฑ์เช่นขายส่วนมากร้านที่เขาขายพวกเอ่อผสมน้ำยาล้างจานผสมเอ่อน้ำยาซักผ้าหรือร้านที่เขาขายน้ำหอมอะค่ะส่วนมากบางทีเขาขายโซดาโซดาไฟพวกนี้ด้วยนะคะเอาแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าเวลาเราไปทำสบู่นะคะมันจะได้ไม่เจอปัญหาว่าอุ๊ยทำเบสมาไม่เห็นมันเป็นเบสเลยมันไม่ขึ้นเบสเลยทำสบู่ปั่นตั้งนานมันไม่แข็งเลยปัญหาพวกนี้มันจะได้หมดไปนะคะก็ขอบคุณคุณพัฒมากนะคะตอนนี้คุณพัฒก็ได้คำตอบไปแล้วนะคะว่าโซดาไฟมีหมดอายุหรือไม่นะคะสรุปว่ามีนะคะก็เลือกกันดีๆนะคะก็ขอบคุณคุณพัฒจากนครสวรรค์นะคะที่ส่งคำถามมาให้ครูดานี้นะคะคำถามนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับคนทำสบู่นะคะยังมีคนอีกเยอะค่ะที่ยังไม่รู้นะคะเกี่ยวกับการทำสบู่กับปัญหาพวกนี้นะคะทุกปัญหามีคำตอบนะคะใครส่งคำถามเข้ามาให้ครูดานี้ครูดานี้จะมาตอบคุณนะคะในรายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย